ใช่เราใจ
พี่นะของจริง
ไม่โดนอะไรยิงวะโคตรแรง สอง แง่เราใจไม่เลย มันค้างพี่มันค้าง
หน้าสะบัดไปเด้
หัวหัว เยอะ เฮ้ยตก ผมตกระวัง ไม่ได้ปืน
เดี๋ยว มาดิมาดิ
มาดิมาดิมาดิเฮ้ยไอ้โน้ตไม่ได้เหรอตาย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 
ได้ปืนพี่ได้ปืน
สวยสวย
กากก็บอกเพื่อนแต่
โล่ทองมันออกมาแล้ว
หน้าสะบัดไปเด้
ไม่จะทำเชิงวัดไม่กูไง
เดี๋ยวผมบอก เอาเอาพี่พี่
หน้าสะบัดไปเด้
อะไรแต่ อะไรแต่ทำอะไร
โอ้ล่นว่ะ
พี่มีแต่ว่าน่ะมีแต่ว่าขวานแต่ว่า
ชนะหัวหนึ่ง
ขวานกากไอ้ขวานเก่าแล้ว
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า
ได้ได้พกคิวได้พกคิว
เอ้ยดูดิพกดูดิพกตัวเบียร์ตัวผู้
อ๋อมังกร
เฮ้ยไอคิวมันล็อกไอ้เหี้ยมันล็อกโคตรนิ่งอะ ใช่เหรอ
สวย เกมได้ไหมเกม
ไอ้หัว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 ลงชั้นล่างระวัง
แต่ละ แต่คู่เลย
คู่เลย
โอ้ยโอ้โหคิวเก็บคิวเก็บไม่ได้
ปวดแขนแล้วอยากเล่นเลย โอ้เหลือสิบสี่แม็กละพอพอพอโนดอปเนี่ยกูหมดแน่ ไปหนึ่งหนึ่งครับพี่ เทสเลย ครบเทสเลยนะ
หน้าสะบัดไปเด้
สามร้อยนะ ยิงได้ยิงได้ปะตาโลกเลยอ่ะ
เอาสอง สองสองแตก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 
โอ้เวียนห้าสิบโคตรกากเอามาทำไมวะเนี่ย
กากเหี้ยโอ้โห
ห้าสิบเก่าห้าสิบเก่า เฮ้ยโดนบัง
จะยัดเหรอ
ตรงผมมีสองตัว
หัวหนึ่งหัวสองหัวสาม
แตกหนึ่ง
หัวหนึ่งหัวสอง
แตกแตกสวยไอคิวมีดฟันเนี่ยเป็นไง
ทีเดียวครับ
จะมากินข้าว ตรงเม็ดเลยตรงเม็ดเลย ตรงเม็ดตรงเม็ด เล่นดักดิเล่นดักดิจะตายคิวมันจะตายคิว เล่นดักดิคนต้องเยอะ
เจ็บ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  อยู่บ้านเข้ามาได้ได้ได้ ไกลเกมไกลเกมโอ๊ะ
ไอเจ็บเจ็บเจ็บ
ปอมหัวหัวหัว
นอกมีคน
ห้าสิบ
ด้านข้าง
ป้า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 
คิมกินได้
พ่อเหรอครับ
ไม่ยังไม่ตายไม่ตาย
ไอคิวมันจะเข้าหลังคิวถามว่าเข้าหลังคิว
เอาเดี๋ยวเอาดิ
เอาดิหัวหนึ่งหัวสองตาย
กูได้
ไม่ได้สอง
อะไรอ่ะ ผมเรียกว่า
มึงก็เอาพกไปให้มันดิไอเวนแล้วทีนี้เมื่อไหร่มันจะเล่น
ได้ไง
ว่าให้รอแดมเอาตัวกลางมา
ไอคิวคิวอีกตัวนึงคิวคิวอีกตัวนึงคิวอีกตัวนึง ไอตัวไอตัวที่เล่นท้องได้กับคิวเล่นท้อง หัวหนึ่ง แตกแตกอุ้ยสองตัว
กดได้แหละสอง
เก็บ